หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังกันไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้เรามาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะ แต่ในส่วนนี้น้ำเพชรต้องยกหน้าที่กับพี่เอ็มค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้สามารถช่วยมนุษย์ได้ยังไงคะ
ตัวนี้เราจะนำเสนอให้เห็นถึงส่วนของกลไกต่างๆของหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งน้องน้ำเพชรจะเห็นได้ชัดเจนว่าจะมีส่วนประกอบต่างๆ มากมายเลยครับ
อ๋อ
ซึ่งส่วนประกอบพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายไว้อยู่ข้างในในนิทรรศการของเราเลยครับ
อ๋อ งั้นน้ำเพชรก็ต้องตามไปดูข้างในค่ะ ตามมาเลยค่ะ อ๋อ ข้างในหุ่นยนต์เยอะมาก ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ตัวนี้ชื่อ Actobot นะครับ ตัวนี้ก็คือ Leonardo da Vinci เนี่ยเขาได้สร้างหุ่นยนต์ตอนนี้ตัวนี้มา ซึ่งเขาเลียนแบบชุดเกราะอัศวินในสมัยก่อนครับ
อ๋อ แสดงว่าในสมัยก่อนก็ใส่หุ่นยนต์ตัวนี้
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ อันนี้คือหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นชุดเกราะ
นี่เป็นอาร์ ยู อาร์ ครับ เป็นหุ่นยนต์ อาร์ ยู อาร์
หุ่นยนต์ อายุอาร์
และทางด้านนี้ก็จะเป็น Asimo นี่คือจะเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์นะครับ ซึ่งเลียนแบบมนุษย์ของบริษัท Honda ถ้าน้องน้ำเพชรอยากรู้ว่ามีอะไรลองกดดูเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Asimo นะว่าเขาทำอะไรได้มั่ง เช่นทักทายเสิร์ฟชาอย่างเงี้ยครับอ่าดู
อ๋อ คือในความจริงเขาก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ทำได้ครับ
แล้วตอนนี้มีหุ่นยนต์ตัวนี้ไหมคะ
เช่น มีครับอยู่ประเทศญี่ปุ่นครับของบริษัท Honda
เขาใช้งานอยู่หรือว่าเขาจำลองไว้
อ่าเขาทำการศึกษาและวิจัยพัฒนาความสามารถของมันเพิ่มเรื่อยๆครับ
อ๋อ แล้วเขาจะเอามาใช้ในชีวิตจริงไหมคะ คือแบบ
ในอนาคตก็มีความเป็นไปได้ครับ
ใช้
เพราะว่าอยู่ในช่วงของการพัฒนาครับ
อุ้ยตัวนี้น้ำเพชรเคยเห็นค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวการ์ตูนครับ
แล้วเขาเป็นหุ่นยนต์เหรอคะ
ครับเขาเป็นการ์ตูนในหนังครับ
อ๋อ ก็คือในหนังเขาก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมเขาน่ารักมากเลยอะไปดูตัวอื่น
น้องเพชรครับอ่า
มีอะไรคะ อันนี้
ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นส่วนประกอบของหุ่นยนต์นะครับ ก็เราจะรู้ว่าหุ่นยนต์เนี่ยสร้างถูกเลียนแบบมนุษย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีส่วนที่เป็นด้านต่างๆ
ใช่
เช่นสมองใช่ไหมครับ ส่วนอุปกรณ์ตรวจจับก็เช่นตาเราใช่ไหมครับ
อ๋อ
กลไกการเคลื่อนไหวก็คือเปรียบเทียบก็คือแขนขาของเรา
อวัยวะ
แล้วก็แหล่งจ่ายพลังงาน ถ้าเราเราถ้าเกิดเราหมดแรงเงี้ยเราก็ ทานข้าวใช่ไหมครับถึงจะมีพลังงานหุ่นยนต์เขาก็จะมีแหล่งจ่ายพลังงานของเขาใช่ครับ
ชาร์จแบต อ๋อ
อันนี้ก็จะมีเกมครับ อันนี้น้องเพชรลองทำ เห็นไหมครับ ในส่วนนี้เขาก็จะบอกอธิบายว่าหูเนี่ยเป็นอุปกรณ์ตรวจจับหรือเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนประสาทสัมผัสของมนุษย์ หุ่นยนต์ก็จะมีประสาทในส่วนนี้คือเขาจะเรียกเป็นอุปกรณ์ตรวจจับหรือรับเสียงอย่างนี้ครับ เหมือนหุ่นยนต์
อ๋อ แล้วในส่วนประกอบของหุ่นยนต์นะคะ อย่างเช่นในตัวของเราก็จะมีพวกอวัยวะใช่ไหมคะ แต่ในหุ่นยนต์จะเป็นอะไรเหรอคะข้างใน
ใช่ อ่ะสมมติว่าเราเนี่ยมีแขนมีขาใช่ไหมครับ แต่หุ่นยนต์ไม่ได้มีมีแขนมีขาเหมือนกันครับ แต่คือว่าเขาจะเรียกเป็นส่วนที่เป็นกลไกการเคลื่อนไหว ซึ่งกลไกการเคลื่อนไหวของยนต์เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับ
อ๋อ
เช่น ระบบขับเคลื่อนด้วยแรงงานคน หรือระบบไฮดรอลิก ระบบนิวแมติก แล้วก็ระบบมอเตอร์
บังบังคับบังคับไม่ได้อ๋อ
คือใช่ครับ คือเขาจะใช้พวกมอเตอร์ หรือระบบนิวแมติกในการเป็นส่วนที่ช่วยในการเคลื่อนไหวครับ อันตัวนี้จะเป็นแสดงการเคลื่อนไหวนะครับ นี่จะเป็นแขนกลเราจำลองมาว่าแขนกลนี่ใช้ในการเชื่อมรถใช่ไหมครับ นี่ก็จะเป็นมัลติมีเดียออกมา
อ๋อ ก็เหมือนกับว่าแทนที่คนจะเป็นคนมานั่งเชื่อม แล้วก็ใช้หุ่นยนต์
ใช่ครับ
ก็ช่วยงานได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็น จะมีอันนี้จะเป็นเราเราโยกปุ๊บเนี่ยครับ ในส่วนของหุ่นยนต์นี้จะมีระบบมอเตอร์อยู่ มอเตอร์ตัวนี้ก็คือจะช่วยในการเคลื่อนที่ในแนวแกน x แกน y นะครับ ครับ เช่นน้องลองเพชรลองโยกดูครับ
แล้วตัวนี้คืออะไรเหรอคะ เห็นมีลำโพง
อ่า ในเรื่องนี้ครับ ในเรื่องนี้จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ตรวจจับหรือรับรู้ของเรา อย่างที่เราทราบว่าเราเนี่ยมีตาในการมองเห็น มีจมูกในการดมกลิ่นใช่ไหมครับ หุ่นยนต์ก็ต้องมีเหมือนกัน อันนี้จะเป็น sound sensor คือจะมีไมโครโฟนในการตรวจรับเสียงของหุ่นยนต์นะครับ อย่างชิ้นงานนี้เราจะเล่นโดยการกดปุ่ม พี่ลองให้ดูกันครับ ไฟติดเราก็จะตบมือ ตัวนี้คือหุ่นยนต์จะจับสัญญาณในการตบมือของเราที่ได้นะครับ แล้วก็ไปสั่งให้หุ่นยนต์ทำงานตามจังหวะครับ
อ๋อ
ลองเพจลองเล่นดูครับ กดไฟติด
อ๋อ ก็คือไมโครโฟนตรวจจับเสียง แต่ว่าเอามาประยุกต์เป็นหุ่นยนต์
ใช่ครับ
อ๋อ
คือเราใช้ไมโครโฟนในการตรวจจับเสียงครับ
อุ้ย power bank หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับ เราใช้ power bank มาเป็นตัวจ่ายพลังงานให้หุ่นยนต์ ตัวนี้พี่เล่าให้ฟังว่าตัวนี้ก็คือหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ตัวนี้คือว่ามันจะทำมันจะทำหลบแสง ซึ่งในหุ่นยนต์เนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ตัวนึงเขาชื่อว่า แอล ดี อาร์ sensor เขาจะวัดค่าความเข้มของแสงแล้วก็แปรผันเป็นความต้านทานครับ แล้วก็ส่งไปให้ระบบสมองกลในการประมวลผลอีกในการเคลื่อนไหวอีกทีครับ เช่นน้องน้ำเพชรลองกดดู เขาจะวิ่งหลบแสงครับ
อ๋อตัวนี้เป็นเกมหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่า ใช่ครับสังเกตน้องเพชรจะสังเกตว่าเห็นจอเราไหมเราจะมีเป็นเส้นทางต่างๆตัวนี้จะเป็นหุ่นยนต์ชิ้นงานหุ่นยนต์เดินตามเส้นซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้เขาก็จะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับภาพเส้นทางนะครับ
รู้นะ สำหรับน้ำเพชรนะคะน้ำเพชรคิดว่าในจอค่ะก็เหมือนกับว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าความคิดของน้ำเพชรก็คือ เอาหุ่นยนต์ไปเดินบนจอค่ะแต่น้ำเพชรสงสัยว่าทำไมหุ่นยนต์ถึงสามารถตรวจจับเส้นทางได้ค่ะ
คือที่ตัวหุ่นยนต์นะครับน้องเพชรจะมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ในการตรวจจับภาพก็คือก็เหมือนเรามองเห็นใช่ไหมครับหุ่นยนต์ก็ต้องมีการมองเห็น อุปกรณ์ตัวนี้จะเป็น image sensor ครับที่ใช้ในการตรวจจับภาพ สังเกตว่าเส้นทางเราจะมีขาวกับดำใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือเราใช้สัญญาณตัวนี้แหละมาเป็นตัวทำให้หุ่นยนต์รู้ว่าควรไปทิศทางใดครับ
แล้วก็การประดิษฐ์สิ่งของชิ้นเนี้ยค่ะเอาไว้ทำอะไรเหรอคะ
สิ่งของชิ้นนี้นะครับเช่นในอนาคตเนี่ยเราอาจจะสร้างขึ้นมาพัฒนาให้มันตัวใหญ่ขึ้นเช่นน้องน้ำเพชรอยู่ในบ้านน้องน้ำเพชรใช่ไหมครับน้องเพชรต้องการจะ เอาของมาให้คุณแม่โดยผ่านหุ่นยนต์เนี่ยน้องเพชรอาจจะทำเส้นทางให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไว้แล้วก็ให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ผ่านเส้นทางนั้นเอาของมาให้คุณแม่ก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อเลยง่ายขึ้น
ครับหรือในโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีพวกหุ่นยนต์ เอ จี วี Robot ที่เดินตามเส้นนะครับ
ขนของ
ใช่ครับ
อ๋อก็ช่วยในชีวิตประจำวันได้เยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ
เครื่องต่อไปเลย
อันนี้ก็จะเป็น Robot Gallery นะครับจะมีภาพถ่ายของ นิทรรศการของเราในนี้ทั้งหมดเลย
อ๋อ
เคยเห็นไหม ตัวนี้ก็คือจะเป็นหุ่นยนต์แขนกลแบบอัตโนมัตินะครับสังเกตว่าน้องน้องเพชรจะเห็นว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ส่วนใหญ่เขาจะถูกใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ ซึ่งทำงานได้แทนมนุษย์เลย ซึ่งความสามารถพิเศษของเขาคือเขาจะมีความสามารถในการ
ว้า แม่น
ทำงานที่แม่นยำสามารถทำซ้ำได้หลายๆครั้งโดยที่ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ ก็คือว่าสมมติน้องน้ำเพชรกดปุ่มให้ชูดเนี่ยเขาก็จะชูดด้วยความแรงที่เท่าเดิมมุมและองศาที่เท่าเดิมตลอด ครับจึงนิยมใช้ในพวกโรงงานอุตสาหกรรมครับใช้งานแทนคนเลย
อ๋อ แล้วทำไมหุ่นยนต์ตัวเนี้ยค่ะเขาคิดว่าจะสร้างเพื่อชูดบาสเหรอคะ
เราเราเราไม่ได้นำเสนอเพื่อจะสร้างที่ชูดบาสครับขึ้นอยู่ว่าในการออกแบบนะครับเราจะนำหุ่นยนต์ตัวนี้ไปใช้อะไร ซึ่งอย่างที่เรารู้ว่าจุดเด่นของตัวนี้คือมีความสามารถในการทำซ้ำเราอาจจะใช้ในงานทาสีรถยนต์พ่นสีรถยนต์นะครับหรือใช้ในงานเชื่อมโลหะครับซึ่งทำงานแทนมนุษย์ได้ครับ
อ๋อ ก็คือจะสามารถทำในสิ่งที่ยากสำหรับมนุษย์หรือว่าทำแทนมนุษย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อหุ่นยนต์ตัวนี้สร้างมาขึ้นเพื่ออะไรเหรอคะ
อ่าเดี๋ยวพี่อธิบายก่อน ตัวนี้ก็คือน้องน้ำเพชรก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรมแขนกลอุตสาหกรรมชนิดหนึ่ง ซึ่งใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ตัวนี้เราจะนำเสนอในที่ว่าหุ่นยนต์เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการพัฒนาเขียนโปรแกรมอะไรเข้าไปในตัวมันเนี่ยมันสามารถที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะต่างๆได้
อ๋อ
อย่างชิ้นงานตัวนี้ก็จะนำเสนอที่ว่าหุ่นยนต์เนี่ยสามารถโต้ตอบกับมนุษย์ได้ เช่นสามารถเล่นเกม เอ็กซ์ โอ กับเราได้อย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อค่ะงั้นแสดงว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เหมือนกับตัวนู้นเลยอะค่ะ
ใช่ครับขึ้นอยู่กับการที่เราจะสั่งให้มันทำงานทางด้านไหนแค่นั้นเองครับ
อ๋อ อย่างนี้แสดงว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ก็สามารถทำได้หลายอย่างเหมือนที่พี่บอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับสามารถทำได้หลายอย่างขึ้นอยู่ว่าเราจะสั่งงานให้มันทำอะไรครับ
อย่างนี้ก็คือเขาก็เขาเห็นเหรอคะว่าสี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เดี๋ยวน้องน้ำเพชรลองเล่นดีกว่าพี่อธิบายดูก็คือว่าสีขาวเนี่ยจะเป็นฝั่งของเราสีดำจะเป็นฝั่งของเขาโดยที่เขาเนี่ยจะให้เราเลือกก่อนอ่ะน้องน้ำเพชรลองเลือกดูเอาตรงไหน
กดเลยเหรอคะ
ครับ เขาก็เขาก็จะไปหยิบตัวสีขาว มาวางให้น้องน้ำเพชรตำแหน่งที่น้องน้ำเพชรกดอ่า คราวนี้ตำแหน่งสีดำเนี่ยเขาก็จะเลือกเองว่าเขาจะเอาตรงไหน คราวนี้น้องน้ำเพชรก็ต้องแข่งกับเขาให้ชนะ
อันนี้คือเครื่องอะไรเหรอคะ
อ่าตัวนี้จะเป็นชิ้นงานจำลองหุ่นยนต์ดาวินชีนะครับหุ่นยนต์ดาวินชีนี่ก็คือจะเป็นหุ่นยนต์คุณหมอซึ่งทำหน้าที่ผ่าตัด ซึ่งเราจำลองมาตัวนี้ก็คือหุ่นยนต์ดาวินชีเนี่ยมีความสามารถคือจะสามารถผ่าตัดโดย แผลที่ผ่าตัดเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เหรอคะ
อ่าขึ้นอย่างนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณหมอที่จะใช้ในการใช้งานหุ่นยนต์ครับซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้จะมีกล้องในการส่องคุณหมอจะเป็นคนควบคุมผ่านตัวนี้ครับอย่างลองเพชรลองนั่งดูได้เลย
งั้นแสดงว่าการที่สร้างหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาไม่ใช่ว่าเขาทำของเขาเองคือคุณหมอต้องบังคับอยู่ด้วย
ใช่ครับ
Transformer
อืมอันนี้จะเป็น Transformer ในหนังครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น พัฒนาการของหุ่นยนต์จากแผ่นฟิล์มสู่ความจริงครับน้องเพชรจะเห็นว่าปัจจุบันนี้มีหนังทางด้านหุ่นยนต์มากมายใช่ไหมครับเช่นเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ โดเรมอน
อื
น้องเบสชอบ
ม I, Robot ใช่ไหมครับ
ไอโรบอท
ครับ
ไอโรบอทก็ใช่ แล้วตัวนี้คือตัวอะไรเหรอคะ
ตัวนี้ก็คือหุ่นยนต์ อาร์ ทู ดี ทู ครับอยู่ในหนังเหมือนกันเช่นทางด้านนู้นก็จะเป็นหุ่นยนต์ Transformer
Transformer
ก็คือหนังเรื่องหุ่นยนต์จักรกลสังหารแปลงร่างนั่นเอง
อ๋อ อันนี้คืออะไรเหรอคะ ใช่หุ่นยนต์หรือเปล่า
อ่าตัวนี้จะเป็นมัน จะเป็นวิดีโอแสดงนะครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้พี่โรโบอันนี้น้องอะตอมน้องอะตอมเนี่ยเขาจะมาเที่ยวใน โครงการพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งนี้ในเทศกาลนี้นะครับแล้วเขาก็จะคุยกันเรื่องหุ่นยนต์มีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วก็ยืนดูได้ใช่ไหม
หุ่นยนต์ Android
ใช่ครับ
เคลื่อนไหวและแสดงท่าทางได้เหมือนมนุษย์
เอาวันนี้น้องน้ำเพชรมานิทรรศการหุ่นยนต์นี่ได้อะไรบ้างครับ
น้ำเพชรก็ได้ทราบว่าหุ่นยนต์นะคะ ก็สามารถผ่อนเบาแรงของมนุษย์ได้ แล้วก็สามารถปฏิบัติงานที่ยากและลำบากของมนุษย์ได้เหมือนกัน ก็คือสามารถช่วยมนุษย์ได้เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
วันนี้น้ำเพชรก็ต้องขอขอบคุณพี่เอ็มมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
สำหรับช่วงหน้าจะมีอะไรน่าติดตามไปดูกันเลยค่ะ